สวัสดีครับ ผมโก้เยาวราชนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับกุมารทองกับการที่ผมได้ไปเช่ากุมารทองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำช่วงที่ผมไปวัดนี่ผมจะต้องอาศัยรถคนอื่นเข้าไปเสมอ <laughs> เพราะว่าผมไม่มีรถนะครับ องค์ที่ผมจะแนะนำคือ องค์นี้ครับ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กุมารรุ่นพิพิธภัณฑ์ครับ อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ จะเป็นลายมือหลวงปู่แย้ม สมัยก่อนถ้าไปวัดนะครับ ผมจะเจอพี่เป๋ เป็นคนที่นวดหลวงปู่สมัยนั้น ตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาก็บอกว่าโก้ เนี่ย กุมารเผาที่วัดเนี่ย รุ่นแรกเลยเนี่ยหลวงปู่สร้างพิพิธภัณฑ์เนี่ย ไม่เช่าไว้ได้เสียใจนะ แต่ด้วยความผมเป็นเด็กน้อยครับ ตอนนั้นทองบาทละ เจ็ดพัน เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พอดีผมก็มีตังค์อยู่ในตัว หนึ่งพัน บาทแล้วติดรถเพื่อนไปก็เลยเช่ามาหนึ่งองค์ องค์ใหญ่ก็อยากได้ สองพัน แต่ไม่มีตังค์ฮะ เช่าองค์หนึ่ง พี่เป๋บอก พี่เป๋เป็นคนที่นวดหลวงปู่ฮะ บอกเออ โก้เอาไปนะ เชื่อพี่องค์เนี้ย มวลสารดีเผาที่วัดเป็นรุ่นแรกที่ เผาที่วัดหลวงปู่ควบคุมการสร้าง เป็นเริ่มต้นของการเผาที่วัด เป็นเนื้อดินเผารุ่นแรกของหลวงปู่แย้มนะครับ องค์นี้เป็นลูกรักของผมอีกหนึ่งองค์นะครับ ถ้า ถ้าเราไม่ศรัทธาจริงนะ ไม่กล้าเช่าหรอก ผมบอกได้เลย เพราะมันแพง ทองบาทละ เจ็ดพัน องค์ละพันเนี้ย แล้วเราเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยไม่มีทางกล้าเช่าแน่นอนฮะ หลังจากนั้นผมก็ไปวัดต่อเนี่ยนะครับ ก็ไปเจอพี่เป๋บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกันอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็ได้ไปวัดตอนช่วงปี สี่แปด อีก สี่แปด ผมก็จะเช่ามาสององค์ อันนี้เขาเรียกสีโรงครัว ออกวัดองค์ละห้าร้อยบาท นี่ลายมือหลวงปู่แย้มนะครับ หายากนะฮะเดี๋ยวนี้ อย่างนี้แท้ตาเปล่านะฮะ ตอนนั้นผมก็ดูลายมือหลวงปู่แย้มไม่เป็นหรอกครับ คนที่ หยิบสององค์นี้ให้ผมคือเนนชิด เป็นเด็กน้อย เนนเนนผมจำได้เลย ภาพยังอยู่ในความทรงจำผมเลย แม้จะผ่านไป เกือบสิบหกปีแล้ว เนน เนนหยิบลายมือหลวงปู่ให้หน่อยสิ พี่อยากได้อะ เนนก็วิ่งเข้าไปอยู่หน้าหน้าหิ้งแล้วก็หยิบให้ผมสององค์ เนนชิด อันเนี้ย แล้วก็เสียงเขาเหน่อเหน่อเหมือนคนนครปฐมอะ โยม เนี่ย ลายมือปู ใช่เหรอเนนใช่อันเนี้ยใช่ผมก็เลยเช่าสององค์พันหนึ่ง แล้วไปให้หลวงปู่เจิม เขาเรียกสีโรงครัวลายมือปู่ เนี่ยผมก็จะมีประวัติความเป็นมาเรื่องเล่า ของผมมีที่มาที่ไป ผมจะชอบอะไรที่มันมีที่มาที่ไป มีความชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เนนชิดก็เป็นพระนะครับอยู่ที่วัดสำงามนะครับเป็นหลานหลวงปู่นะฮะ เนนน่ารักมากเลยสมัยก่อนเนี่ย น่ารักไหมครับ แล้วผมก็พยายามหาหนทางไปวัดนะฮะติดรถไปใครจะไปวัดผมก็จะอาศัยรถก็ไป แล้วก็มีช่วงช่วงที่ผมไม่ได้ไปวัดก็คือผมไม่มีรถไปอ่ะผมพูดตรงๆ แล้วการเช่ากุมารแต่ละองค์นี่คือผมก็เริ่มจะมีหลายองค์แล้วหลวงปู่ก็เริ่มแบบ เช่าไอ้หาเช่าไปทำหาอะไรเยอะแยะเช่าไปขายไงจะถามผมอย่างเงี้ย ผมก็ศรัทธาผมก็ไม่พูดอะไร จนผมอยู่บ้าน เมื่อช่วงปีสี่เจ็ด สี่แปด ผมก็ จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังคือผมนอนแล้วผมได้ยินเสียงเด็ก ว่าพ่อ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  เดี๋ยวพ่อไปวัดนะ แล้วพ่อเอาหนูมาอยู่ด้วยนะหนูอยากอยู่กับพ่อหนูอ้วนอ้วนดำดำตัวใหญ่ๆพ่อไปวัดนะแล้วพ่อจะรู้เองว่าหนูเป็นใคร พอสิ้นเสียงอันนั้นเสร็จผมสะดุ้งตื่น เฮ้ย เสียงใครมาเข้าฝันวะเนี่ยเด็กคนไหนเนี่ยแล้วมันบอกมันอ้วนๆดำๆตัวใหญ่ให้ไปวัดแล้วจะรู้ว่ามันเป็นใคร ตอนปีสี่เก้าผมเริ่มจะมีรถละ ผมเริ่มมีครอบครัวละ แฟนผมซื้อรถกระบะ อีซูซุ ดีแม็ก ผมก็ขับรถไปวัด ผมเริ่มจะมีลูกละ ลูกผมเปิดเกิดสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ตอนนี้ผมมีรถละ ผมก็ขับรถไป ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า ความฝันผมอะ มันจะแม่นอะไรขนาดนั้น เนื่องจากทางวัดอะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า ได้สร้างกุมาร องค์ใหญ่ที่สุด หนึ่งองค์ชื่อเจ้าสัวทองซับโต ผมก็ไปแล้วผมก็ตกใจฮะ กุมารองค์ใหญ่ขนาดนี้ทำไมเราไม่รู้เลยเนี่ย แต่มันสร้างตอนที่ช่วงนั้นผมไม่ได้ไปวัดเพราะผมเลี้ยงลูกดูแลลูกอยู่ที่บ้านตอนนั้นลูกผม เพิ่งจะคลอด สี่เจ็ดสี่แปดเนี่ยได้ขวบขวบกว่าๆผมก็ไป ลูกผมยังตัวน้อยๆเลยตัวแดงๆอยู่เลย ไม่ถึงขวบด้วยตอนนั้น ไปนอนอยู่หน้าเจ้าสัวทองซับโตแล้วผมก็เดินไปถามที่ตู้ว่ามีองค์จำลองอันนี้ไหม ตอนนั้นน่าจะเป็นพระชื่อพระต่อ พระต่อบอกมี กำลังเปิดให้บูชาแต่ต้องรอเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคารครับถึงจะได้ แล้วผมก็ไปเช่ามาจองไปจำได้เลย สองพัน บาท รอเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร เนี่ย ผมไม่เคยเชื่อเลยนะ ว่าจะศักดิ์สิทธิ์มาก มาบอกเลย พ่อพ่อพ่อ หนูอ้วนอ้วนดำดำตัวใหญ่ๆ หนูอยากไปอยู่ด้วย ให้เช่าด้วยนะ ผมก็ได้โชคได้ลาภ ผมก็ไปเช่ามาเนี่ย ถูกหวยได้บอลอะไรเงี้ย ด้วยวัยรุ่นอะไรเงี้ย สองพันบาทผมก็จองไปเจ็ดเสาร์เจ็ดอังคาร พอถึงวันผมก็ไปเอา จะบอกว่ามันแย่งกันใบจองกุมารนี่แทบจะแบบหายากมากอะรุ่นเนี้ย แล้วเนี่ยคนสร้างเนี่ยจะให้หลวงปู่แย้มจานให้ผม เพราะตอนนั้นผมก็เขาบอกว่าเขาจะคืนเงินผม บอกว่ากุมารหมด ผมก็ไม่ยอม ผมมีใบจองผมเสียตังค์นี่ คนสร้างก็เลยเอามาให้ผมหนึ่งองค์ และให้หลวงปู่แย้มจานให้ คนคนสร้างน่าจะชื่อคุณมานิตนะเป็นเจ้าของแบงค์ เออเป็นผู้จัดการแบงค์กรุงเทพ เนี่ยองค์เนี้ยเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมเริ่มเชื่อว่ากุมารมีจริง บอกอ้วนๆดำๆตัวใหญ่ๆ อยากมาอยู่ด้วย แล้วผมก็เริ่มสะสมมาเรื่อยนะครับ อันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะครับ ในการเล่าประสบการณ์นะครับ ที่สะสมมาผมกำลังจะลำดับเหตุการณ์ให้ทุกคนฟังนะครับ แต่เวลาผมเช่ากุมารผมจะต้องมีที่มาที่ไปนะครับ เช่าที่วัดรับกับมือ มันเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งว่าที่มาถูกต้อง หลวงปู่ทำพิธีให้เรียบร้อย โดยผมก็ไม่เคยให้ร้ายใครนะครับ ไม่เคยสนใจใครนะครับ ว่าจะจะอย่างไร แต่ผมก็ศรัทธาหลวงปู่ครับ ก็พอพยายามจะเล่าประสบการณ์เรื่องเล่าดีๆให้ทุกคนฟังให้ เอฟ ซี ฟัง แล้วผมก็จะมาลำดับเหตุการณ์ให้ฟัง จะมาเล่าเรื่องของกุมารเก๊แท้เสริมเป็นยังไงในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ